สวัสดีครับคนวิจัยป่าบาย disiam วันนี้เราอยู่กันที่สถานีตากอากาศบางปู จุดนี้นะครับก็จะเป็นญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกเมื่อ
สอนประวัติศาสตร์
แปด ธันวาคม สองสี่แปดสี่ ครับ ก่อนจะเข้าไปนะครับมันดูตัวนี้อยู่ที่ทางเข้านะครับสะพานสุขรับส่งเข้าไปนะครับ
ป่า
จริงๆระยะก็ประมาณสักสองร้อยเมตร
<laughs>
เข้ามานะครับลงมาแล้วที่ศาลาสุขใจนะครับเข้ามาก็เปิดสถานสุขใจสถานบางปู สิบถึงยี่สิบ นาฬิกานะครับเข้ามาก็ ร้านขายของ นะครับผมไม่ก็เดินมาทางซ้าย อันนี้ผมจะสวย ตัวนี้พลเอกผู้ก่อตั้งนะครับ แปลกพิบูลสงคราม พระเทพนะครับ ลงชื่อไว้นะครับแล้วก็ หลวงรัชกาลที่เก้า นะครับ กินปูดูนกเต้นรำย่ำป่าชายเลนเนี่ยนี่กำลังเดินเข้าไปนะครับเป็นบรรยากาศของร้านอาหาร ออกมาก็จะพบบรรยากาศ เป็นที่โล่งยาวนะช่วงนี้น้ำลง ก็ ทำให้ดูโอ้ไกลมากนะครับออกไป ไกลลับหูลับตา มีชาวบ้านกำลังหาปูหาหอยกันอยู่ นี่นะครับก็จะเป็นศาลาสุขใจและก็บริเวณรอบๆนะครับตรงนี้ก็ส่วนนี้น้ำมันลงตอนนี้กำลังจะเดินกลับแล้ว นกนางนวลก็อพยพกลับถิ่น อพยพไปแล้วนะครับมาวันนี้น้ำลงก็อาจจะดูไม่ได้สวยงามเท่าไหร่ ก็ข้างหน้าก็จะครับนี่ก็คือสถานสถานตากอากาศบางปูนะครับก็ไปดูบรรยากาศวันนี้น้ำลงแล้วก็นก มันหนีหนาวกลับมันกลับมันทางที่บ้านทางยุโรปก็เริ่มอุ่นขึ้นก็กลับไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ประมาณนี้ ครับสำหรับสถานีอากาศตากอากาศบางปูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ